ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ First Partner อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศแปลกตาหน่อยเนาะ เพราะเราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ ทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวภาคใต้ นั่นก็คือจังหวัด
Suratthani
ค่ะ แล้วเราก็จะเที่ยวยาวกันไปจนถึงขนอมสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราชเลยนะคะ รอบนี้เราจะเที่ยวกันกี่วันนะ
4 วัน 3 คืน
บรรยากาศในทริปนี้ของเราจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ถึงสุราษฎร์กันแล้วนะคะ โชคชัยติ่มซำเกาะลำพูค่ะ เพลินใจไอศครีมไข่แข็งหน่อยชื่นใจ ขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปลาหมึก รสชาติที่คิดถึงมานาน ป้ายยาหอยสด หอยสดมาก อร่อยมาก หมึกเขากรอบมาก เด้งในปากเลยค่ะ ตลาดศาลเจ้า ขนมโคทอดมันย่าง ขนมดอกโดน
ผมรุ่นที่
นี่โยนแล้ว ข้าวเหนียวปิ้ง
First partner.
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสุราษฎร์กันแล้วนะคะ แล้วก็ทำการเช่ารถที่สนามบิน ตอนนี้ก็คือกำลังจะขับไปกินข้าวที่ร้านติ่มซำโชคชัยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านโชคชัยติ่มซำแล้วเนาะ เราก็จะทำการสั่งติ่มซำ แล้วก็นอกเหนือจากติ่มซำเนี่ยเขาก็จะมีรายการอาหารต่างๆให้เราด้วยนะคะ พวกข้าวต้ม พวกไข่ดาวแฮมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้นะคะ เราก็สามารถสั่งได้เลย เดี๋ยวเราไปดูติ่มซำที่ร้านนี้กันค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
ใช่เยอะมากมาถึงนะคะ เราก็จะมาหยิบถาดแล้วก็ไปเลือกกันเลย และนี่ก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราเลือกมานะ ว้าว ค่ะ ตอนนี้นะคะ ติ่มซำก็มาเสิร์ฟแล้ว ก็เยอะมากเลยค่ะทุกคน เราก็จะลองชิมกันก่อนเลยเฟิร์สจะลองชิมเป็นอันนี้ น่าจะเป็นไข่เค็มแดงกับตัวอะไรสักอย่าง นี่เป็นการกินติ่มซำครั้งแรก เราก็ไม่รู้ว่ามันจิ้มกับอะไรอ่ะ เฟิร์สจะเลือกจิ้มกับซอส ร้อน หอมมากเลยทุกคนละลายในปากเลยค่ะ แล้วก็นอกจากเมนูติ่มซำเนี่ยเขาก็จะมีเมนูน้ำด้วย อันนี้เราก็สั่งเป็นโกปีซำคือชาผสมกับกาแฟ เราก็จะมาลองกิน อร่อยดี มีกลิ่นชานิดๆนะคะ แล้วก็มีความแบบขมความหอมของกาแฟขึ้นมาก็อันนี้เมนูอร่อย แนะนำเฟิร์สขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกินฝากทุกคนนะคะ
อยากให้มาชิม อยากให้มาลองที่นี่ครับ โชคชัยติ่มซำ
ค่ะหลังจากที่เรากินติ่มซำกันอิ่มหนำสำราญแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินย่อยกันที่เกาะลำพูค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่มีแม่น้ำล้อมรอบนะคะ ที่นี่ก็คืออากาศเย็นลมเย็นสบายมากเลยค่ะ เราก็ซื้อเขาเรียกว่าขนมปังมาให้อาหารน้องปลากันด้วย เดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องปลากันค่ะ เรามาเลี้ยงนกที่เกาะลำพูค่ะ
ที่ ตอนนั้นที่สูบแล้วครูเขาบอกว่ามีบัวตก
หลังจากที่ให้อาหารปลาเสร็จนะคะ ตอนนี้เราก็มาเดินเล่นในเกาะลำพูเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็เจอท่าน้ำนะคะ ก็คือจะเห็นวิวสะพานแล้วก็วิวตัวเมืองสุราษฎร์เลยค่ะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวเกาะลำพูกันเสร็จนะคะ เราก็จะไปกินไอติมไข่แข็งกันในตัวเมืองค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงหน้าร้านเพลินใจไอศครีมไข่แข็งกันแล้วนะคะ ที่เฟิร์สมาเนี่ยก็คือก่อนเวลาเปิดร้านแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวถ้าร้านเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ อันนี้คือเขาก็จะใส่เป็นถ้วยให้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้ให้นั่งแล้วนะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ค่ะ เราก็ได้ตัวไอศครีมไข่แข็งมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะมาในถ้วยแบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นไข่ข้างล่างก็จะเป็นไอศครีมหลายๆ layer ให้เรานะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ เราก็จะมารีวิวไอศครีมไข่แข็งกันค่ะ นั่นแหละอุ้ยอุ้ย
อืม มาแล้วหนึ่ง
แข็งจริงๆค่ะนะ รสชาติมันเข้มข้นมันมาก
เป็นยังไง นี่มันเป็นอย่างนี้นี่ เห็นปะ
ไม่หวานมาก แต่แบบหอมมัน อร่อยมาก
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยมาก
เพราะว่า
รสชาติไม่หวานมากกินแบบพอชื่นใจ
ก็ให้ไปลองกันที่ไหนนะ
เพลินใจไอศครีมไข่แข็งค่ะ
งั้นเราขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะคะ เราก็เลยวางแผนจะไปกินขนมจีนที่ร้านขนมจีนนะภูเก็ตค่ะ เราก็กำลังเดินทางน่าจะสักประมาณอีก10นาทีถึง โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูที่เราสั่งมานะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยดูสิ แล้วก็จะทานคู่กับเครื่องเคียงที่เขาเอามาให้นะคะ ก็จะมีผักต่างๆ จะมีพวก สับปะรดก็มีค่ะ แล้วก็ผักสดก็มีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะที่เราสั่งเพิ่ม แล้วก็จะมีไข่ต้ม แล้วก็เป็นผักสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของพี่เจนะคะ
นี่
ว่าอันนี้น้ำยาปลาหมึกนะคะ
ปลาหมึก
อันนี้ก็จะมีปลาหมึก on top แน่นๆเลย เราจะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ
เขาจัดมาดีนะแต่มันถ้วยมันเป็นถ้วยเซตด้วย
ก็จะเป็น น้ำยาปู อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อมกำลังดี รสชาติที่แบบ คิดถึงมานาน อีกคำนึงค่ะ อร่อยมาก คิดถึงอาหารใต้มาก กินขนมจีนแกงใต้ครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
อร่อยแต่ว่ามันจะเผ็ดนิดนึงสำหรับคนที่นี่อาจจะว่าปกติของคนที่นี่ที่กินเผ็ดเป็นเรื่องธรรมดานะแต่สำหรับคนภาคกลางเงี้ยมันเผ็ดมากเลยนะ
แต่สำหรับเฟิร์สคือปกตินะคะ <laughs> เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินขนมจีนนะภูเก็ตกันเสร็จนะคะ เราก็ทำการเช็คอินเข้าโรงแรม แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเย็นแล้วเนาะ เราก็จะพาทุกคนไปกินมื้อเย็นกันที่ร้านป้ายาหอยสดค่ะ จะเป็นร้านอาหารซีฟู้ดที่ขึ้นชื่อแถวนี้นะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 5 นาทีไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ร้านป้ายาหอยสดแล้วนะคะ เราก็เข้ามาจอดรถข้างในแล้ว แล้วก็มีคุณป้าตะโกนมาบอกว่าถ้าจะสั่งอาหารเนี่ยให้สั่งด้านหน้านะคะ เราก็จะเดินมาด้านหน้าร้าน ตอนที่เรามาถึงก็จะประมาณ 5:30 นะคะ คนก็จะยังไม่เยอะเนาะ
ที่นี่อาหารทะเลเขาดูสดสดกำลังดีเลยอ่ะมีแมงดา มีพวกของดองมีปูม้า ปลาหมึกกุ้ง หอยแมงภู่หอยแครงแล้วก็ไฮไลท์ที่นี่อะไรหอยนางรม ตรงข้ามก็คือจะเป็นปลาเผา นะ ครับก็ตอนนี้เราก็เข้ามานั่งโต๊ะกันแล้วนะครับที่เรานั่งอยู่ตอนนี้มันจะติดกับน้ำพุมันจะเปลี่ยนไปอีกบรรยากาศหนึ่งซึ่งมันก็ร่มรื่น
รออาหารไม่นานนะคะ เราก็ได้กันมาแล้วเนาะ อันนี้เราสั่งประมาณ 5 อย่างนะคะ กลัวกินไม่หมดทุกคนนะ เรามาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งมีอะไรบ้าง อันแรกนะคะจะเป็นเมนูหอยแครงลวกเนาะ ก็จะเป็นหอยแครงตัวใหญ่แบบนี้เลย เมนูที่2ที่เราสั่งก็จะเป็นหอยนางรมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่เลย ตัวละ50 บาท เราสั่งมาประมาณ3ตัว ทานคู่กับเครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีหอมทอดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ใบกระถินนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกุ้งเผาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งเผาตัวโตๆเลยดูทุกคนตัวเท่ามือ
ตัวโตๆเลย ตัวเท่ามือเลยนะดูดิ
เมนูถัดไปก็จะเป็นหมูทอดใบมะกรูดหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนมาพร้อมกับใบมะกรูด
เป็น
หอมมาก เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเมนูของคนที่ไม่ทานเผ็ดเนาะ <laughs> ก็จะเป็นใบเหลียงผัดไข่ค่ะ หอมๆเลย หอมไข่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะ และเมนูสุดท้ายก็จะเป็นหมึกลวกจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มมาทานคู่กันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเราไปกินกันเลย นี่นะคะ หอยแครงก็จะตัวใหญ่แบบนี้เลย เราก็จะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ว้าว หอยสดมากเลยทุกคน อร่อยมาก เมนูต่อไปนะคะ เราก็จะเป็น หมึกลวกจิ้มค่ะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นหมึกลวกจิ้ม หมึกเขากรอบมากเลยทุกคน สดกรอบสะอาด ต่อไปเราจะเริ่มหอยนางรม หอยนางรมที่นี่ก็คือตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบ อย่างนี้เลย
ที่ยังไง
หอยนางรมคือสดมาก แล้วก็แบบเนื้อเด้งในปากเลยค่ะ รวมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบเข้ากันสุดๆ
ง่ายๆอร่อยเนื้อแน่นมากก็อยากให้มาลองนะครับร้านป้ายาหอยสดนะครับตรงข้ามกับโลตัส suratthani
เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาเดินที่ตลาดศาลเจ้าที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ตลาดเนี้ยจะเป็นตลาด night market นะคะ ทุกคนจะมีของกินอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะเดินไปที่ตลาดกันเลยนะคะ มีน้ำผลไม้ปั่น มีข้าวต้ม มีโจ๊ก ข้าวมันไก่ มะขามก็มีนะคะ นี่นะคะ เราก็ซื้อหนมโคมาเรียบร้อย นี่ท้องถิ่นที่ใต้ต้องมากินนะคะ มีขนมจีน วัว ทอดมันย่างนะคะ หอมมาก อันนี้ก็จะเป็นขนมดอกโดนนะคะ
เอามะพร้าวอ่อน ไม่เป็นไร นี่ครับพี่เท่าไหร่นะครับ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นขนมดอกโดนพื้นเมืองของสงขลาหาดใหญ่อะค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นขนมโบราณมันไม่ค่อยเห็นนะคะ
ผมรุ่นที่3แล้วครับยีสต์ผงฟูไม่ใส่ครับกลิ่นไม่ใส่
มีไส้อะไรบ้างนะคะ
มันจะมีหน้าข้าวโพด มีหน้ามะพร้าวอ่อน แล้วก็มันจะมีหน้าฝอยทองหน้ามะพร้าวอ่อน
เป็นอย่างนี้เลยมะพร้าวอ่อน
ฝอยทองแล้วครับพ่อ
ค่ะ
ฝอยทองแล้วก็ข้าวโพด
นี่ เอาโยนเนี่ยพี่
ใช่โยนด้วย
<laughs>
นี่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 โยนแล้วโยนแล้วทุกคน
เออ
อ๋อ
มีสุกแล้วนี
นี่คือได้แล้วค่ะทุกคน
่ เดี๋ยวพี่เขาใส่ไส้อีกทีหนึ่ง
ว้า
20 บาทค่ะ
นี่ไงทุกคนเราเจอขนมโคอีกแล้ว หมูทอด โล่งโต้งนะคะโล่งโต้งก็มีหมูสะเต๊ะหมูสโรง ทอดมันกะลอจี เอาชุดหนึ่งค่ะนี่นะคะกะลอจี
จะตั้ง
ส่วนนี้จะเป็นเซาปิ่งเป็นขนมมันเทศใช่ไหมคะในร้านข้าวเหนียวปิ้งก็จะเป็นมีขนมจากด้วยจะเป็นแบบ ทรง
เนี่ยค่ะมีมันญี่ปุ่น
สี่
มีเผือก มีกล้วย มี มะพร้าวอ่อนหน้ากุ้ง แล้วก็ข้าวเหนียวไม่มีไส้
อ๋อ
ไส้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
ใบตองห่อเหนียว
<laughs>
ผมเอามันญี่ปุ่น เท่าไหร่
อันละ10 บาท
อันละ10 บาทค่ะทุกคน
ทำให้
น่ากินมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะป้าก็จะห่อกันสดๆเลย จะเป็นแบบสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ย่างตรงนี้เลยค่ะอยู่ทางเข้าตลาดศาลเจ้าเลยนะคะตรงนี้หลังจากที่เราได้ไปเดินตลาดศาลเจ้ากันมาแล้วนะคะเราก็ซื้อของกินมากินที่ห้องนะคะอย่างแรกเราจะมากินให้ทุกคนดูเลยนะคะขนมโคค่ะทุกคนขนมโคคือเฟิร์สชอบมากอันนี้คือมาใต้ทุกครั้งต้องกินเป็นขนมที่ชอบมากเลยค่ะกินแล้วนะ ตัวแป้งนะคะมันจะนุ่มหอมมะพร้าวแล้วก็มีความหวานจากน้ำตาลที่อยู่ข้างในคือทั้งหวานทั้งเค็มทั้งมันอร่อยมากเลยทุกคนใครมาใต้ต้องลองนะคะแล้วเราก็จะไปต่อที่เมนูถัดไปก็คือกะลอจีค่ะทุกคน มันจะเป็นขนมที่เป็นแป้งแล้วก็จะมี โรยน้ำตาลโรยงานะคะแปลกใหม่มากสำหรับเรา แป้งทอดแล้วก็โรยน้ำตาลโรยเกลือโรยงาอร่อยดีค่ะหอมงามากไปลองกันดูนะคะอันต่อไปนะคะจะเป็นทีเด็ดของเราที่เฟิร์สอยากลองมากคือขนมดอกโดนค่ะทุกคน มาใต้ทุกทีคือไม่เคยกินเลยเราจะกินเป็นครั้งแรกนะคะมาลองชิมกันค่ะที่เฟิร์สเลือกมาจะเป็นไส้มะพร้าวนะคะนี่เลยจะเป็นมะพร้าวอย่างนี้เลย หอมมากรสชาติจะเป็นแบบแป้งนุ่มๆเค็มๆปลาแรมปลาแรมแล้วก็แบบ มันมีหอมหอมแบบมีเอกลักษณ์อะค่ะ อร่อยอร่อยนุ่มมากเลยกินแป๊บเดียวคือจะหมดอันแล้วอร่อยจริงทุกคนต้องลองอันเนี้ยแนะนำเลยค่ะถัดไปจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้มันญี่ปุ่นกับไส้กุ้งนะคะคือเห็นป้าเขาห่อแล้วมันน่ากินมากเลยอะทุกคนอันนี้จะเป็นไส้กุ้งค่ะไส้กุ้งก็จะประมาณนี้โอ้ย กุ้งแบบเต็มๆ ข้าวเหนียวป้านุ่มมากไส้กุ้งหอมมากหอมมากเลยทุกคน กินแล้วแบบเข้ากันมากเลยแนะนำเลยนะคะอันนี้ป้าขายข้าวเหนียวปิ้งอยู่ตรงป้ายตลาดศาลเจ้านะคะต่อไปจะเป็นไส้มันนะคะ ไส้มันญี่ปุ่นมีความหวานเค็มๆจากเหมือนข้าวเหนียวปิ้งอะละมุนมากละลายในปากเลยค่ะ แล้วข้าวเหนียวปิ้งของป้าเขาอร่อยจริงๆข้าวเหนียวอย่างเดียวก็อร่อยแล้วทุกคนไปลองนะคะป้าร้านนี้คือต้องไปกินและเมนูสุดท้ายนี้ค่ะต้องยกให้กับทอดมันปิ้งค่ะทุกคน4ไม้20เราก็เลยซื้อมา4ไม้นี่นะคะ ข้างในมีความจุยซี่มากเลยหอมเครื่องแกงแล้วก็ตัวทอดมันในเนี้ยก็แบบมีความนุ่มๆเด้งๆนะคะอันนี้ก็ต้องไปลองเหมือนกันก็คือที่เราซื้อมาเนี่ยต้องลองหมดเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่มีที่ภาคกลางเนาะแล้วมันก็ดูแบบแปลกใหม่ด้วยสำหรับเรางั้นคืนนี้นะคะเราก็ขอล่ำลาทุกคนไปด้วยการกินขนมที่เราซื้อมาจากตลาดศาลเจ้านะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์สกับพี่เจด้วยนะคะสำหรับคืนนี้เราต้องลาไปก่อนไปกินขนมก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย